เพลงต่อไปครับ เป็นเพลง cover ที่ผมเพิ่งปล่อยไปล่าสุดเลย ไหนใครเคยฟังไหม เพลงนี้ครับ ฮะ เสียงดีกันเหลือเกินนะฮะ เพลงนี้ครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ถ้าทำนองคำร้องมันอาจจะเหมือนเพลงเมื่อกี้เลย เพราะว่าคนแต่งคนเดียวกันครับ เสมือนดวงใจครับผม ให้ดวงตาฉันแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากฉันนั้นพูดบอกรักฉัน แค่เพียงผู้ เดียว จะบอกว่ารักสักล้านคำก็คงไม่สมเพียงพอ กับความรักที่ฉันมีให้เธอหนอ คนนี้ แม้แลกชีวิตก็พร้อมยอมตายยอดดวงใจถวายทั้งชีวิตหากกรีดหัวใจฉันออกมาวันนี้จะพบแค่ เธอ หากมีมนตรา ปิดหูปิดตาเธอไว้ ฉันจะดลใจ ให้เธอไม่แล ชายอื่น มันน้ำคู่ปลามันฟ้าคู่ดาวทุกคืนมีแปร เป็นอื่นคู่เธอคือฉันผู้ เดียวให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากฉันนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้ เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ มอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านเลยนะฮะแฟนคลับทุกคนก็เป็นเหมือน ดวงใจของผม นะฮะ ขอบคุณทุกกำลัง วันนี้เช่นกันน่ารักมาก หากมีมนตรา ปิดหูปิดตาเธอไว้ ฉันจะดลใจ ให้เธอไม่แล ชายอื่น มันน้ำปูปลา ดังฟ้าคู่ดาวคืนมีแปรเป็นอื่นชูเธอคือฉัน ผู้ เดียว ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉัน แค่เพียงผู้เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้ เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ เธอคือผู้หญิงของฉัน คนเดียว เสมือนดวงใจ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้เสมือนดวงใจปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปฟังได้ ฟังกล่อมหลับกล่อมนอน ฟังทำกับข้าว ฟังทำอะไรก็ได้ครับ นะฮะ นะฮะ อะไรนะฮะ ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ร้อนไหม ไม่น่าร้อนนะอยู่ในห้างเงี้ยนะ หรือทุกคนร้อนเหรอครับ พี่ร้อนเหรอฮะ ร้อนเหรอ ไปทำอะไรมา อยากเต้นเหรอฮะ หรือว่าเต้นเพลงพี่ฟอร์มมะลิตะกี้ไปแล้วเหนื่อย เฮ้ย เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยดีกว่า วันนี้มีแฟนคลับพี่ฟอร์มไหม ขอเสียงแฟนคลับพี่ฟอร์มหน่อยดังๆหน่อยได้ไหมฮะ วันนี้มาให้กำลังใจกันนะครับ ถึงแม้พี่ฟอร์มจะลงไปแล้ว แต่ว่าเรายังมี ขึ้นมาร้องร่วมสนุกกันอยู่นะครับผมนะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรนะครับ